ฝฝัน ทั้งหมดนี้มันเป็นความฝันอย่างนั้นเหรอ เฮ้พวก พี่อดัม นี่เธอน่ะทำไมถึงได้มาช้าจังล่ะ ผู้นำกลุ่มของพวกเรา ณใจกลางป่า ฮะ เดี๋ยวนะ อะไรกัน ฉันยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ โอ้ยเจเจ็บจัง นี่มันไม่ใช่ความฝันนี่ เธอคนนั้น เฮลี่อย่างนั้นเหรอ และแล้วเรามาอยู่กับกลุ่มบูวูฟได้อย่างไงกัน ดูเหมือนว่าตอนนี้เรานั้นจะอยู่ในกรีนเลกสินะ ถ้าอย่างนั้นก็ อืม เลเวลระดับสองอย่างนั้นเหรอ ลำดับขั้นนั้นจะถูกจัดอันดับโดยสำนักก่อนที่จะมายังดินแดนแห่งนี้ เราน่ะไม่ได้คืนชีพ แต่ว่าเราเกิดใหม่ เรานั้นได้กลับมายังครั้งแรกที่เราได้มาที่นี่เมื่อสามปีที่แล้ว โอเค คุณคุณบรรยากาศนี้แล้วล่ะ เอ๊ะ อัญมณีแห่งวิญญาณ ดูเหมือนว่าอัญมณียังคงอยู่กับเราสินะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย แต่ว่าตอนนี้อัญมณีมันยังอ่อนกำลังอยู่ เสียงคำรามนั่น นั่นคือเสือดำเมื่อสามปีที่แล้วอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นความจริงนะสิ เราได้กลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แหละ เราจะไม่มีทางพ่ายแพ้อีกเป็นอันขาด อะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น นะนั่นมัน มีบางสิ่งกำลังมา ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อม สมาชิกบลูวูฟทุกคนเตรียมตัวต่อสู้ ตั้งค่ายกล เอาล่ะทุกคนรีบไป ฉันไม่ต้องการที่จะสูญเสียใครทั้งนั้น อดัม ที่นี่ไม่ปลอดภัย เราไปกันเถอะ เออโอเค เอ จะดีกว่าไหมนะ ถ้าเราเล่นงานเสือดำแล้วก็หนีไปด้วยตัวเองนะ <laughs> ฉันกำลังจ้องมองพวกนายอยู่ เอาละนะ ถึงเวลาฉันออกโรงแล้วล่ะ <laughs> นะนี่มัน ดูดูลายบนตัวมันสิ นี่มันเสือดำระดับห้า ทำไมที่นี่ถึงได้มี monster ระดับสูงกันล่ะ ไม่มีที่ปลอดภัยเลยอย่างนั้นเหรอ <laughs> ใช่แล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันก็เหลือเพียงแค่ทางเดียว ทางเดียวอะไรล่ะ แดกแม่งเลยง้าว เฮ้ยมาไม่ทัน ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราต้องทิ้งดาบนี้ไป เฮีย เราเกือบจะเสร็จมันแล้วสิ ถ้าเราไม่ทิ้งดาบไปแล้วก็ ก็คงจะหลบไม่พ้นแน่ๆ แกยังดูมีฝีมืออยู่แน่ แต่มันก็เท่านั้นล่ะ มามาแล้ว <laughs> แกต้องเป็นอาหารของฉัน ขอโทษนะน้องชาย เหมือนเมื่อสามปีที่แล้วเลยไอ้สารเลวเอ้ยคนพวกนี้ทิ้งให้เราถูกทำร้ายแล้วก็หนีไป อะเอามันไปกินแทนฉันสิ พวกเรารีบไปเร็วแต่หัวหน้าและแล้วอดัมล่ะคะ เฮ้ยสู้ต่อไปก็ไร้ประโยชน์พวกเรานั้นมีแค่เพียงเลเวลระดับสองไม่มีกำลังมากพอที่จะไปสู้กับมันหรอกแต่ถ้าเธออยากจะช่วยเขาฉันก็ไม่ห้ามหรอกนะไปเลย เออเออ ไม่ไม่ขอขอโทษด้วยนะรอฉันด้วยสิ <laughs> ไอหัวขาววันนี้กูจะแดกมึงเอง งาน โถเอ้ยถึงแม้ว่าในความทรงจำของเราจะมีเป็นร้อยหนทางที่จะสู้กับเสือดำ แต่ว่าในตอนนี้เราน่ะอ่อนแรงมากและเลเวลของเรานั้นก็ต่ำมากด้วยทำยังไงดีล่ะเราควรจะทำยังไงดี ใช่ใช่สิเรามีสิ่งนั้นอยู่ อัญมณี ฮะแกคิดจะทำอะไรนะ พลังงานเกิดการเปลี่ยนแปลง แกทำอะไรฉัน เฮ้ออัญมณีมันทำงานแล้ว ถ้าอย่างนั้นแล้วก็นะ ขอลองดูหน่อยก็แล้วกันอัญมณีสูบวิญญาณ ตราบใดที่เลเวลของมันนั้นยังไม่เกินระดับหกแล้วก็สามารถใช้สิ่งนี้ทำลายมันได้ มันสามารถเพิ่มเลเวลได้ในระยะเวลาเพียงน้อยนิด แต่นี่มันทักษะระดับโกงมันเยี่ยมไปเลย และทันใดนั้นเองก็มีลูกศรปริศนาพุ่งเข้ามาเฟียว ฉึก ฮะและนี่มันลูกศรของใครกัน